โอ้ย มันเลยอ๋อ ไก่พูดเลย
<coughs> ไม่เคยไลฟ์สดใกล้ขนาดนี้เลย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนนี้นะคะ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที วันนี้แต่งหน้าสายนิดนึงนะคะ จะออกจากบ้าน วันนี้จะไปประชุมผู้ปกครอง โรงเรียนลูก พี่จีจะใช้เซรั่มก่อนนะคะ ใช้เซรั่มของ BellaNina นะคะ ลงไป เหมือนมันมีความมืดไหม <laughs> พอดีช่างกำลัง ต่อเติมบ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้เปิดม่านเปิดหน้าต่างเลย กลัวฝุ่นเข้าบ้าน พี่จะใช้เซรั่ม ขออีกหน่อย อืม พอทาไปแล้วนะคะ จะรู้สึกหน้าชุ่ม คือเราไม่ใช่ดาราเนาะ เราเป็น แม่บ้าน เราก็จะมี ความเป็นหน้าที่ ไม่ได้ผ่านการ ใช้ ผลิตภัณฑ์อะไรมามากมายนะคะ เรา มาซ่อมแซมแก้ไข ที่เราแบบละเลยกันมานานแล้วนะคะ เราก็รีวิวจริงจาก จากตัวเราเอง ใช้แล้วได้ผลยังไงก็มาบอกกันแบบนี้นะคะ สำหรับ ผลิตภัณฑ์ของ BellaNina นะคะ เพื่อนๆที่ กำลังทำตามจีอยู่ตอนนี้นะคะ ผลเป็น ไปในทางบวกกัน มากเลยนะคะ ก็มีทั้ง before after ของเพื่อนๆที่ถ่ายรูปเก็บไว้ ที่เหลือๆก็ เอามาเช็ดที่คอ ไม่ต้อง ทิ้ง สักแป๊บหนึ่ง ให้ครีมเขา ได้ ซึมเข้าไปในหน้าซึม ซึมหมดไวมากนะคะทาเสร็จก็คือซึมเลยนั่นแหละ <coughs> แล้วก็จะเตรียมตัวนี้ไว้รอ ตัวนี้ก็จะเป็น เห็นไหมนะ เป็นรองพื้น ผสมครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดดผสมรองพื้น เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก วันนี้จะมีแสงวิบวับวิบวับนิดนึงนะคะพอดีลองไฟ <laughs> ลองไฟ ลองไฟที่น้องสาวซื้อมาจากกรุงเทพจะเป็นไฟ ไฟในห้องคาราโอเกะนะคะ เลย เปิดลองนิดนึงมีแสงวิบวับวิบวับ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะก็จะทั่วหน้าละ แตะไปในจุดที่ ทั่วๆแล้วก็ค่อย ละเลงมันไปนะคะ อืม อีกสักเล็กน้อย รู้สึกยังไม่ค่อยทั่วดี แต่ใช้ได้นานมากเลยนะเนี่ย ใช้มาเป็นเป็นเดือนละเพิ่งรู้สึกมันบี้ๆลงไปนิดเดียวเอง ก่อนนอนก็ ทา sleeping mask นะคะ อยู่ข้างหลังพี่ sleeping mask แล้วพี่ก็จะใส่รองพื้นของพี่อีกนิดนึง เพราะตัวครีมกันแดดเขาก็มีรองพื้นอยู่ด้วยแล้วแหละ แต่ว่าเรายังเราจะออกไปข้างนอก เราก็จะเพิ่ม ให้มัน ทาแป้งติดนานหน่อย แต่พี่กดเยอะไปทีทีนี้ จริงๆแล้วตัว <coughs> รองพื้นเขาจะมี เขาเรียกว่าเป็นพับของเขาพี่ <laughs> พี่ต้องทาไปใต้นี้หน่อย เดี๋ยวมันหลอกกันเนาะ มีพับของเขาแต่พี่ไม่ถนัดอะพี่ถนัดใช้มือ ต้องให้คอช่วยแล้วล่ะ บีบมาเยอะ อืม เชียงใหม่อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็จะมี หมอกมี ควันในช่วงเช้าๆ นี่แหละค่ะ สองตัวนี้ที่พี่ใช้ ค่ะจะเป็นเซรั่ม <coughs> ขอไปค่ะ แล้วก็เนี่ยนะเป็นกันแดด ทาลงไปแล้วเรียบร้อย <coughs> ตามด้วยแป้ง <coughs> โอ้ย
โอ้ยตาบวม
อืม ทุกทีพี่จีจะใส่ <coughs> จะใส่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ บลัชออน ลงไปก่อน วันนี้ลืมอีกแล้ว ขั้นตอนของแม่บ้านไม่ค่อยมีลำดับนะคะ แต่ว่าขั้นตอนของการทาครีม ก็จะลำดับให้ดูตามนั้นนะคะ อันไหน <coughs> ใช้ก่อนใช้หลัง จริงๆแล้วมันใช้พร้อมกันได้ค่ะ แต่ว่าเราอยากให้มันซึมลงไปทีละอย่าง แล้วก็ใช้เวลารอมันสัก สองสาม นาทีต่อหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็ค่อยเติมอีกอย่างหนึ่งลงไป โอ้ยเนาะ วันนี้ พอดีไปสำลักน้ำหอมของน้องที่อยู่ด้วยกัน เป็นเราเป็นคนใช้น้ำหอมไม่ได้ พอเขาใช้ก็เลยสำลักแล้วก็กระแอมกระไอต่อหน้ากล้องเลยวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนคืดคืดคาดคาดเดี๋ยววันนี้ผู้ปกครองของลูกๆก็จะไปเจอกันที่โรงเรียนตอนสิบโมง <coughs> จะต้องมีคนทักพี่จีแน่นอนว่าพี่จีไปทำอะไรมาดีขึ้น ไม่เชื่อก็ดูนะ เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดู <laughs> ไม่ได้เจอกับผู้ปกครองมาหนึ่งเทอมนะคะ พับต้อง <coughs> เห็นไหมแล้วพับใช้นานเริ่มสึกหรอแล้ว แป้งก็จะหมด เรามาเติม blush on ทุกทีถ้าเติม blush on ก่อนแล้วทาแป้งนะ blush on นี่อยู่ทั้งวันเลยนะคะ จะไม่หลุด
ว่าแล้วทำไมมันเป็นห้อยๆแทนที่ไม่ใช้แปรงแล้วนั้นผาดออนมันติดอยู่แถวนี้ห้อยๆเลย
แม่บ้านมือถือทุกอย่างใช้มือหมดเลยแล้วก็จะมาเติมคิ้วเติมปากกันวันนี้วันอาทิตย์ <laughs> เราใช้กล้อง เราใช้กล้องเป็นกระจกเลยนะคะเนี่ย <laughs>
โอ้ยตาช้ำ
สงสัยจะไม่รอดมองไม่เห็น ใช้กระจกเล็กช่วยหน่อย พี่ทีชอบใช้ลิปสองสีเอาสีเข้มทาข้างนอกก่อนแล้วก็ สีอ่อนทาข้างใน เรียบร้อย ลิปสติก เติมคิ้วนิดนึง มีแม่แม่แหม่มเคยถามว่าเติมปากก่อนแล้วค่อยเติมคิ้วเหรอพี่ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันคนอื่นเขาแต่งยังไงไม่รู้นะเราเราแต่งของเราอย่างเงี้ยเราแต่งเราแต่งปากเสร็จแล้วเรามาใส่คิ้วเพราะถ้าเราใส่คิ้วก่อนเราไปใส่ปากปุ๊บมันมีความรู้สึกว่า คิ้วมัน คือมันเหมือนยังหน้ายังจืดอยู่อะพอเราไปใส่คิ้วปุ๊บเราจะมองว่าเฮ้ยคิ้วยังเติมได้อีกยังเติมได้อีก พอพอมาทาปากปุ๊บมันมันเข้มเกินไปไงแต่ถ้าเราทาปากก่อนเราเริ่มเห็นสีสันบนใบหน้าแล้วเราก็จะใส่คิ้ว drop ๆลงไปหน่อย ทำบล็อกให้มันก่อน ทำบล็อกให้มันเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาเอาสีอื่น เอาดินสอไม่ใช่สีอื่นสีเดียวกันนั่นแหละค่ะ ดินสอละเลงไปในกรอบที่เราสร้างไว้ ที่เห็นเป็นไฟแวบๆๆๆผ่านหน้าจอไปไม่ใช่เอฟเฟกต์นะคะ <laughs> เป็นไฟ เป็นไฟ แบบคล้ายๆไฟดิสโกเทกอะน้องสาวซื้อมาจากกรุงเทพ เดี๋ยว ใครมาที่ร้านเดี๋ยวจะได้ มาฉลองไฟกันนะ เราจะเริ่ม ให้บริการทางด้านเสียงแสงสีเสียงเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับงานเลี้ยง งานจองนะคะ ก็จะมี เพลง มีคาราโอเกะ มีบริการอาหารเครื่องดื่มครบครันนะคะ จากนี้ไปคริปโตเฟ่นะคะ คริปโตเฟ่เริ่มเป็นที่รู้จักของคนในโลกโซเชียลนะคะ แค่บอกว่าคริปโต ค้นคำว่าคริปโต คนเจอ คนเจอเยอะขึ้นมากขึ้น เพราะว่า คนที่หันสนใจที่จะมาใช้ เหรียญสกุลคริปโตเคอเรนซีที่ร้านเราก็เริ่มมีจำนวนมากขึ้น นะ แค่ แค่ แค่พิมพ์ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะได้เลย C R Y P T O แค่นี้ ร้านเราจะ โผล่ขึ้นไปเป็นอันดับต้นๆของ Google เลยนะคะ เวลาจะมาที่ร้านก็เหมือนกัน พิมพ์ตอนแรกเป็นภาษาอังกฤษก็เจอค่ะ แต่ว่าคน คนไทยส่วนใหญ่เวลาพิมพ์ใน Google Map ไม่ค่อยพิมพ์ภาษาอังกฤษ พี่ก็เลยไปเพิ่มภาษาไทยไว้ข้างหน้า ก็ใช้ คอควายรอเรือสระอิปอปลา ต่อเต่า เออสระโออีกตัวหนึ่งแค่นี้ก็เจอแล้วค่ะร้านพี่ คริปโตเฟ่ เสร็จแล้ว แต่งหน้าเสร็จแล้ว ผมแค่นี้ก็ไปได้แล้วแหละเนาะ เราพร้อมจะออกไปเผชิญโลกภายนอก <laughs>
มีที่ล็อกคอนอนไหม
ยังไม่ได้ปิดเลยนะ
เขาจะมีที่ล็อกคอนอนขายไหมวะ
ฮะ
ที่ล็อกคอนอน อันเนี้ยเป็นนอนตะแคง
เตรียมแมสออกจากบ้านด้วยนะคะแต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็จะปิด
ระยับ หน่อย
อืม ปิดหน้า เวลาเรายิ้มเราก็จะต้องเอาตาทำหวานๆนิดนึงไม่งั้นไม่มีใครรู้ <laughs> ยิ้มค่ะตอนนี้ยิ้มอยู่ค่ะ <laughs> เอาตายิ้มแทนนะ ยิ้มยังไงไม่ให้มีตีนกา มีไหม ไม่มีเนาะ อืม ยิ้มแค่นี้ เข้ากันนะ เข้ากันแล้วเนาะชุด อืม
มันมันลุยกับคนไกลเต็ม
เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวจะมาลองเครื่องเสียงชุดใหม่นะคะ คุณพาร์ทน้องสาวพี่นะคะ ไป จัดมาจากกรุงเทพ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเรามา ไลฟ์สด ร้องเพลงกันด้วยเครื่องเสียงชุดใหม่พร้อมรับลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะคะ ตอนนี้เครื่องเสียงที่ร้านเรามีสองชุดแล้วนะคะ ก็จะมีชุดหนึ่งสำหรับข้างล่าง ไว้ บริการลูกค้าทั่วไปที่มาไม่ได้จัด เอ่อ ไม่ได้จอง หรือถ้าจองก็เหมาทั้งร้านเลยนะคะ ก็จะจัดเครื่องเสียงให้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นอยู่ในห้อง วี ไอ พี ข้างบนนะคะ ว่าห้อง วี ไอ พี นี้น่าจะใช้บริการได้ ในอีกสักประมาณอาทิตย์หน้านะคะ ตอนนี้เก็บงานอยู่แล้วก็ ไฟ ไฟเรียบร้อยแล้ว เหลือติด ติดเครื่องเสียง เครื่องเสียงซื้อมาแล้ว เหลือแต่เอายกขึ้นไปติดนะคะ ก็จะให้บริการได้แล้วนะคะ
ยกให้ มันออกชมพู
อะไรนะ
มันออกชมพูใช้ไม่ได้
เหรอ ได้ของอีกแล้วนะคะ <laughs> น้องสาวนี่มีของดีๆมาให้อยู่ตลอดเลย
โชว์ดิสวยดิ
ฮะ
โชว์ดิสวยดิแต่ไม่ต้องโชว์ยี่ห้อ
เขาบอกว่ายกให้ ป้าทาอะไรก็ได้ของเขา <laughs> แพ็กเกจน่ารักดีนะคะ
มันออก
เดี๋ยววันนี้ ทาตัวอื่นไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองทาดูเป็นยังไงบ้างนะคะ
มันออก ชมพู
ออกชมพูใช่ไหม ออกชมพูเราก็ทา ทา ไปหนึ่งรอบ แล้วก็ทา บัตออน ทาบัตออนไป แล้วก็ทานี้ทับไปหนึ่งรอบ แล้วทาแป้งฝุ่นก็ได้มั้งเนาะ
คนขาวอะไรก็ได้อันนี้ค่ะมันออกเหลือง คนมันออกเหลือง
คนมันออกเหลือง
มันจะไม่ได้ตรงนี้ ชมพู
เดี๋ยวเก็บของแล้วจะไปข้างนอกแล้ว แพ็กเกจ แพ็กเกจเรา
อ๋อ มันอยู่ตรงนี้
ติดไอ้นั่นหมดเลย ติดแป้งที่มันแตก หลานเล่นแป้งหล่นแตก
ห่วย
ไปข้างนอกเราก็จะพก ลิปสติกไปนิดนึง นิดนึง เผื่อ เผื่อไปกินข้าวกินปลาแล้วมัน หลุด ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรละ ไม่ต้องพกให้หนัก แป้งก็อยู่ได้ แป้งรองพื้น อยู่ได้ ไปประชุมเสร็จก็กลับมา มันก็ยังไม่ จริงๆแล้วไม่เคยเติมหน้านะคะ ใน ในหนึ่งวัน แต่พกไปเผื่อๆเฉยๆ เผื่อว่าอาจจะแบบ ไปปาดไปอะไรโดนคิ้วโดนอะไรหลุดนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ ไม่ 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 ไม่ค่อยโดนนะคะ ส่วนใหญ่จะ ติดอยู่ทั้งวัน ไม่ต้องเปลืองเครื่องสำอางหลายรอบ บางคนเข้าห้องน้ำอะไรก็แต่งเข้าห้องน้ำอะไรก็โปะ อืม เราก็ แค่นี้ก็พอ พอได้แล้วนะ ไม่ต้องไปยุ่งยากกับชีวิต ชีวิตมันต้องง่าย มันต้องเรียบง่าย มันต้องใช้เวลาน้อย เพื่อเอาเวลาที่เหลือไปทำอย่างอื่นนะคะ ไม่ใช่วันๆนั่ง <laughs> นั่งมองแต่ว่าตัวเอง ตรงไหนแหว่งตรงไหนหลุดนะ แล้วตอนกลางคืนเรามี sleeping mask อยู่แล้วนะคะ ดูแลผิว ช่วง ตอนนอนนะคะ เพราะฉะนั้นกลางวันเราก็ ทาแป้งแต่งหน้า ออกสู่ สายตาประชาชน <laughs> พูดเหมือนตัวเองเป็นดาราเลยนะ <laughs> อืม เราก็เป็นดาราในใจเรา เราต้องให้เกียรติตัวเองใช่ไหมคะ เดี๋ยวเก็บของ <coughs>
ปิดตาแสบตา เขายวงตา
รอไฟมันมีระดับไอ้นี่ไหม มีเปลี่ยนสีไหม อ๋อ มีเพิ่มความเร็ว โอเค
อืมก็วัน นอนไอ้นี่เองก็เป็นแบบทับหนายับอีกอะ
วันนี้ เพื่อนๆไปไหนกันหมดนะสงสัยวันอาทิตย์ยังไม่มีใครตื่น งั้นเราไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย